สวัสดีครับพบกับผมช่างหมูแฮมวันนี้ผมพามาดู จี แอล บี นะฮะ ตัวนี้เป็นบอดี้สองสี่เจ็ดนะอาการลูกค้าแจ้งมาคือ อ่าคอมแอร์น่าจะมีปัญหาที่ตูดครับ ก็เลยให้ผมมาตรวจสอบดูก็พบว่ามีปัญหาจริงๆฮะ เขาน่าจะรถคือลูกค้าซื้อรถมือสองมาแล้วรถคันนี้น่าจะกระแทกข้างหน้ามา หรือว่าคานใต้ล่างฮะ แล้วไปโดนตรงช่วงช่วงตูดคอมแอร์พอดีฮะเขาซ่อมมา พอลูกค้าเห็นเขาไม่สบายใจเขาเลยให้ผมเปลี่ยนเลย ก็อนุมัติเป็นของใหม่แท้ฮะเดี๋ยวเรามาดูของกันแล้วก็มาดูขั้นตอนการถอดประกอบกันครับ โอเคอันนี้ก็เป็นคอมแอร์ของใหม่ฮะ ลูกค้าเบิกเป็นใหม่แท้ด้วยนะฮะคอมแอร์ แล้วก็ชุด O-ring ฮะ สี่ตัว อันนี้ต้องมีเพิ่มเติมมาเพราะว่าตัวท่อ O-ring มันก็ยู่หมดแล้ว นี่ของใหม่แท้ครับ หลายตังค์มากครับลูกนี้ เดี๋ยวราคาฟังกันท้ายคลิปฮะ ราคาเดี๋ยวฟังกันท้ายคลิปเลยอันนี้ของแท้เลยครับ นี่ ของเบนซ์นะ ราคาเบิกเป็นของแท้เลยสุดยอด โอเคครับเดี๋ยวมาดูช่างเขาเอาไปใส่กันอีกทีฮะ ครับก่อนที่จะทำการถอดคอมแอร์เราก็เอาเครื่องมาดูดน้ำยาแอร์เรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้น้ำยาแอร์ถ่ายออกไปหมดแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดประกอบฮะเริ่มต้นก็เดี๋ยวถอดสายพานก่อนฮะ ทำการขันตัวตั้งแล้วดึงสายพานออกก่อนเดี๋ยวมาดูกันทีครับ ครับตอนนี้ก็เอาสายพานออกมาแล้วฮะเนี่ย เดี๋ยวทีนี้ก็จะมาคลายน็อตคอมแอร์ฮะแต่คอมแอร์ตัวนี้ต้องถอดจากข้างล่างใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าตัวนี้เป็นเครื่องอะไรนะเครื่องตัวใหม่
เครื่อง สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ดนะฮะตัวนี้เครื่องตัวใหม่ต้องถอด คอแอร์นี้ก็ถอดนะฮะเพราะมันขวางทางอยู่ แต่ก็มาเจอ O-ring ที่เยินละอันนี้ต้องเปลี่ยนเพิ่มเติมฮะ เดี๋ยวมาค่อยมาเปลี่ยนกันฮะ โอเคครับเดี๋ยวให้ช่างเขาเอารถขึ้นมาถอดจากด้านล่างกันนะ ตอนนี้เขาเคลียร์ชุดด้านบนให้โล่งอยู่
นี่
นี่ก็เป็นอีกท่ออีกเส้นหนึ่งเนี่ย
โอลิง
O-ring ก็ไปเหมือนกัน เสื่อมๆเลยครับ โอเคฮะเดี๋ยวช่างเขาเอารถขึ้นมาแล้วถอดคอมแอร์จากด้านล่างครับ นี่ครับตำแหน่งคอมที่เขาอยู่ ฮะจะมี เดี๋ยวหลบเอานี่ง้างง้างหลบหลบหน่อยก็จะมีน็อตอยู่สามตัวฮะ เนี่ยน็อตสามตัวยึดคอมแอร์ ก่อนถอดแล้วก็เคลียร์ชุดที่มัน cover ก่อนนะพวกปลั๊กไฟพวกท่อตูดคอมอะไรทั้งหลายเคลียร์ออกให้หมดก่อน ก็ออกข้างล่างฮะง่ายสุดแต่ที่มันจะยุ่งยากหน่อยก็เป็นชุดตัวตั้งฮะที่มามุมแคบๆหน่อยแต่ว่าช่างเขาก็เอาออกมาได้แล้วฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ครับแล้วก็คลายน็อตทั้งสามตัวออกมาฮะหลังจากที่ คลายเจ้าน็อตตูดคอม เส้นบนออกไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาคอมแอร์ลงมาครับ ปึ๊บ เอา เรียบร้อย นี่ฮะ เหตุผลที่เปลี่ยนก็คือ ตัวนี้นะฮะ ตรงนี้ พอรถคันนี้เขาไป ประสบอุบัติเหตุมา แล้วก็มาเจอสภาพนี้น่าจะซ่อม โอเคฮะ เดี๋ยว เอาถอดท่อนี้ไปใส่คอมแอร์ใหม่แล้วมาดูกันอีกทีฮะ
ได้มีการชนมาก่อนหน้านี้ครับก่อนลูกค้าซื้อมาครับ แล้วก็ตรวจเช็คเจอตัวคอมแอร์ครับ แตกครับ นี่ครับ เราก็ได้เสนอกับลูกค้าไปลูกค้าไม่สบายใจ ลูกค้าเลยแจ้งเปลี่ยนมาครับ ครับ
ครับตอนนี้ก็ใส่ท่อเข้ากับคอมแอร์ตัวใหม่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเอาคอมแอร์ขึ้นไปกัน เดี๋ยวมาดูน้องช่างเขาทำครับ เขาก็จะมีเหลี่ยมมีช่องของเขาอยู่ฮะ เขาถอดออกมาเขาจำได้อยู่แล้วฮะ พอใส่เข้าที่แล้วก็ร้อยน็อตนะ มีน็อตอยู่สามตัวฮะ ก็ขันร้อยไว้แล้วค่อยมายึดแน่น เดี๋ยวเอาลงมาเปิดฝากระโปรงกันอีกทีว่ามันมืดเกินไป ตื่นเช้ามาช่างเขาน่าจะแห้งเนี่ย ก็เลย ลืมเปิดฝากระโปรงก่อนทำงานครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ครับตอนนี้ก็ยึดหมดแล้วฮะ เดี๋ยว ช่างเขาเสียบปลั๊กก่อน ทีนี้เดี๋ยวมาใส่สายพานกันต่อฮะ เดี๋ยวเอารถลงมาข้างล่าง โอเคฮะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ นี่ครับสายพานตอนนี้ ช่างเขาใส่ไปเรียบร้อยแล้วฮะ ก็ตัวตั้งจะอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็ขัดแล้วก็เอาสายพานใส่เข้าไป เดี๋ยวตอนนี้มาใส่ท่อแอร์กันนะ สองเส้น อันนี้โอลิงเปลี่ยนด้วยใช่ไหม
เปลี่ยนครับ
นี่เปลี่ยน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อตอนนี้เขาใส่เสร็จแล้วนะครับ นี่ตอนนี้กำลังใส่น็อตคอมแอร์อยู่นะ น็อตตุคอมก็จะล้วง แคบๆนิดนึงฮะ อีกเส้นหนึ่งจะอยู่ด้านบนนี้ฮะ อันนี้จะง่าย โอเค เดี๋ยวปล่อยเขาทำก่อน เราจะไม่กวนเขา โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะ เขาก็เดินมาแล้ว เดี๋ยวมาดูเขาแวกเติมน้ำยาแอร์กันอีกทีครับ
ตอนนี้เรากำลังทำการแว็ก ระบบแอร์ครับทำสุญญากาศแอร์ให้ติดลบครับ เป็นขั้นตอนการแว็ก น้ำยาแอร์ครับ แล้วก็เติมด้วยเครื่องตัวนี้ครับ และตอนนี้เราก็ได้แว็กเติมน้ำยาเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สตาร์ท test แอร์เย็นปกติครับ พร้อมส่งลูกค้าได้ครับ ครับ
โอเคครับ หลังจากที่ผมได้เคลียร์ระบบแล้วก็ลบฟอนต์ แล้วก็มาทดสอบเรื่องแอร์กันฮะ ตอนนี้ความเย็นเย็นมากฮะ ถ้าความเย็นมันเข้าไปถึงในกล้องได้ก็น่าจะดีฮะ จะได้รู้ว่ามันเย็นมากๆ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราคาเจ้าตัวคอมเพรสเซอร์แอร์กันก่อนนะ ตัวนี้เบิกเป็นของใหม่ฮะ ของใหม่ ไม่แท้ฮะ ไม่แท้ เกือบแท้ฮะ เกือบแท้แล้วอีกนิดเดียวแค่เขาลบโลโก้ออกไปเฉยเกือบแท้เป็นงานเยอรมันฮะ ถ้าเป็นศัพท์ของพวกผมเรียกกันก็คืองาน จี เอ ฮะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ เบ็ดเสร็จรวมเลยนะฮะ รวมทั้งค่าน้ำยาแอร์ทั้งค่าแรงช่างเปลี่ยนด้วย อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ฮะ รวมๆอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน สำหรับเจ้าตัว จี แอล บี ฮะ จี แอล บี เป็น ดับเบิลยู สองสี่เจ็ด ฮะ เป็นรถรุ่นใหม่ ราคาประมาณนี้ฮะ ก็ตอนนี้เราก็ออกมาทดสอบดูรายละเอียด เล็กๆน้อยๆฮะ เพราะว่าเบื้องต้นเมื่อกี้ผมก็ได้จอดลองไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงฮะ ก่อนพักเที่ยงก็สตาร์ทรถทิ้งไว้เลย แล้วเราก็มาจับดูระดับน้ำยาแอร์ก็ยังปกติอยู่ฮะ แล้วก็เข้ามาดูความเย็นภายในเนี่ย ก็ยังโอเคอยู่ ตอนนี้ผมก็ออกมาวิ่งสักรอบนึงฮะ วนเล็กๆรอบนึงสัก หนึ่งกิโลฮะ เผื่อจะมีอะไรเพิ่มเติม ก็ลูกค้าคันนี้เหตุผลที่เปลี่ยนนะฮะ อย่างที่ผมบอกฮะ เขาซื้อรถมือสองมา ลูกค้าซื้อรถมือสองมา แล้วก็ไม่รู้ว่ารถ ชนหนักมาขนาดนี้ฮะ ก็ ผมมองก็ไม่ถึงกับหนักมาก แต่จุดที่เขาชนน่ะ มันเหมือนอาการหนักฮะ ชนจากคานใต้ล่างฝั่งขวาฮะ ก็ไปโดนคอมแอร์งอคดท่อแอร์เขาก็เชื่อมมา เชื่อมซ่อมมา ส่วนคอมเพรสเซอร์แอร์ก็ติดกาวมา ก็อย่างที่เห็นฮะ มัน ลูกค้าเห็นแล้วเขาไม่สบายใจฮะ เวลาผมบอกแกทีไรแกก็บอกว่า คำว่ารถชนพูดเบาๆมันก็เจ็บฮะ ผมก็หัวเราะแกประจำมา แล้วก็มีพวกระบบ Airbag อันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะต่อคอมมา คือเจ้าของเก่าน่าจะซ่อมหรือต่อคอมมา เห็นไหมฮะ มีโชว์อยู่ น่าจะเป็นพวกถุงลมไม่ตัวนี้ก็ belt ฮะ แต่จับดูเบื้องต้นเมื่อกี้น้องช่างเขาบอกว่ามันโชว์ที่ belt belt หน้าขวา ผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะซ่อมมาฮะ มันเลยโชว์ ก็เดี๋ยวค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆฮะ ผมคุยกับลูกค้าแล้วค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆฮะ จี แอล บี มันก็รถรุ่นใหม่ฮะ มันรูปทรงมันสวยอยู่ ซื้อมาผมก็คิดว่าคุ้มกับราคาแล้วฮะ แต่ราคารถผมไม่รู้ว่าลูกค้าซื้อมาเท่าไหร่ฮะ อันนี้ผมขอแนะนำเลยนะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ อยากจะใช้รถยุโรปแต่เป็นมือสองอ่ะ ผมรบกวน แบบลองสืบประวัติดูดีๆฮะ อันนี้เทคนิคผมนะ พี่ลองเอาทะเบียนรถอะไป search ดูในประกันนะ ถ้ารู้จัก survey ประกันนะยิ่งดีฮะ อันนี้ผมแบบกระซิบกระซิบนะ เพราะถ้าเกิด พวกเต็นท์รถอะไรเขารู้เขาก็จะไม่ชอบผมฮะ <laughs> ก็ไป search ดูเอาทะเบียนไปให้เขาดูว่ารถคันนี้เคยประสบอุบัติเหตุมาไหม มันจะมีบอกอยู่ฮะ เราก็ลองคุยคุยตีสนิทกับพวกเจ้าหน้าที่ survey หรือว่าเจ้าหน้าที่ประกันดู เขาก็จะบอกว่ารถคันนี้เคยชนมาระดับไหนอะไรพวกนี้ บางทีเผื่อมีรูปด้วยฮะ ถ้าชนหนักมาก็อาจจะรู้ เพราะว่าผมพูดได้เลยว่าช่างซ่อมสีหรือช่างซ่อม body ตัวถังทุกวันนี้เก่งมากฮะ คือทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างฮะ สวยมาก แต่ว่าภายในเราอาจจะไม่รู้ว่ามันเสียหายหนักแค่ไหนอย่างเงี้ย อย่างพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกเนี้ย เขาอาจจะไม่เก่งพอฮะ มัน ก็เหมือนแบบอาจจะเก่งแหละ แต่บางทีคนที่เขาจะขายรถอ่ะ เขาก็ต้องลดต้นทุนในการซ่อม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุดของการขายฮะ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ส่วนใหญ่ นี่ฮะ ตามที่ผมบอกแหละ ถ้าใครอยากจะซื้อรถยุโรปก็ลองศึกษาเรื่องพวกนี้ดูฮะ หรือสอบถามเข้ามาหาผมก็ได้ฮะ ลองถามเข้ามาได้ผมอาจจะดูดูได้แวบๆนะ <laughs> แต่ให้ดูเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์อาจไม่ได้ฮะ อันนี้อาจต้องมาซื้อตัวกันไปเพื่อดูรถก็ได้ <laughs> ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ช่วยกดแชร์คลิปสั้นๆให้ผมด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
Nice.